กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับ มาพบกันก่อนนอนนะครับ มีพระมาแบ่งปันนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ ก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ วันนี้มีอ่าเป็นชุดรูปหล่อนะครับ แล้วก็มีเป็นสมเด็จนะครับ อ่ะมีไม่มีมาไม่เยอะนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ มาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมมาพร้อมตลับครับ อันนี้ก็จะเป็นตลับ ตลับแปะตังตลับเงินผสมนะครับ อ่า พิมพ์นิยมสวยงามนะครับ องค์นี้นะฮะ หน้าตาหลวงพ่อยิ้มดีนะครับ ใส่ใส่ตลับพร้อมห้อยเลยนะครับ ใส่ตลับพร้อมห้อยนะครับ เนื้อหามันมากนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับ เส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับนะ พระก็จะโดนพวก โดนเหงื่อโดนไคลมาบ้างนะครับ หล่อแบบโบราณก็จะมีพวกเนื้อเกินเนื้ออะไรขึ้นมาแบบนี้นะฮะ จะมีจุดมีเนื้อเกินนะครับ มีคราบเขียวคราบเหลืองตรงนี้นะฮะ หล่อช่อหล่อโบราณนะครับผม องค์นี้สวยนะครับผม หลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ เบอร์ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันเลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ อ่า องค์ที่สอง องค์นี้ก็สวยนะครับ พิมพ์นิยมเช่นกันนะครับ อ่า องค์นี้ก็สวยพิมพ์นิยมเช่นกันนะครับ ชุดนี้ได้มาใหม่นะครับ ชุดนี้ได้มาใหม่นะครับ อืม เปิดเจอเนื้อคู่นะครับ ถูกใจนะครับ ราคาเบาๆครับผม ราคาเบาๆนะครับ ไม่ได้เปิดแพงนะครับ ถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือโทรมาสอบถามถามไถ่ได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ยินดีรับทุกสายนะครับผม นี่ครับผม พิมพ์นิยมสวยๆครับนะใต้ฐานนะครับ แทงรอยตะไบเก่าๆ สวยงามนะครับ ใส่พร้อมตลับนะครับ เอาตลับพร้อมห้อยเลยนะครับ พร้อมตลับพร้อมห้อยนะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปจะเป็นพระซุ้มกอนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ ไม่มีกระหนกครับ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกนะครับ เนื้อแดงนะครับ เนื้อแดงมันๆนะครับ เนื้อแดงมันๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผม เนื้อแดงมันๆสวยๆแบบนี้ครับ ขึ้นแร่ดอกมะขามสวยๆนะฮะ แร่ดอกมะขามสวยๆนะครับ ใส่มีตลับนะฮะ มีตลับพร้อมห้อยเลยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมที่ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับ จะเป็น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เนื้อแก่งนะครับ เนื้อแก่งเนื้อแห้งนะครับ มีรอยปริรอยแยกนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติดีนะฮะ ดูธรรมชาตินี่นะครับ ดูขอบข้างนะครับ การตัด นะครับ การตัดนะครับ ขอบข้างก็ธรรมชาตินะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นรอยคลื่นรอยปาดแบบนี้เลยนะครับ อ่า ด้านหลังเป็นรอยคลื่นรอยปาดนะครับ เป็นหลังเขาเรียกพวกหลังกระดานนะครับ หลังกระดานนะครับ องค์นี้สวยนะครับ อ่า องค์นี้สวยเลยนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อ่า ถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน ต่อไปรายการต่อไปจะเป็นพระ อ่า สมเด็จวัดเกตไชโยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์วัดเกตไชโยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ องค์นี้ไม่ผ่าน การห้อยนะครับ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ถือว่าพระสวยนะครับ พระสวยเก็บดีนะครับ พระวัดเกตไชโยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ อ่า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมมีจานนะครับ มีจาน นะครับ มีจานสวยเดิมเลยนะครับ มีจานสวยเดิมนะครับ มีจาน อ่า มีจานตรงใต้ฐานกับที่สังกตินะครับ จะมีสององค์นะครับ อ่า นี่องค์ที่หนึ่งนะครับผม นี่องค์ที่หนึ่งครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์นี้ก็ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อ่า ต่อไปรายการต่อไปนะครับ จะเป็นจอบเล็กนะครับ อ่า จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กสวยๆครับ อ่า จอบเล็กสวยๆ องค์นี้มันมากเลยนะครับ องค์นี้มันมากนะครับ ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไร พิมพ์นิ้วกระดกหรือพิมพ์อะไรนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ อ่า ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจพิมพ์นะครับ แต่ว่าเนื้อ เนื้อมันเนื้อเก่านะครับ เนื้อมันเนื้อเก่านะครับผม พระสวยมากนะครับ องค์นี้นะฮะ ต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จ อ่า วัดเกต อ่า ไม่ใช่วัดเกตพูดผิดนะครับ เป็นวัดระฆังนะครับ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ ชุดนี้จะเป็นพวก อ่า แก่มวลสารนะครับนะ แก่มวลสารนะครับ เนื้อออกเข้มๆนะครับ ออกน้ำตาลเข้มๆนะครับ มวลสารชัดเจนนะฮะ เม็ดดำเม็ดแดงต่างๆนะครับนะ นี่ครับผม เนื้อสวยมากนะครับ เนื้อสวยมากนะครับองค์นี้ นะฮะ ดูฮะ ดูรอยปริรอยแยกต่างๆนะครับ ถือว่าองค์นี้ก็สวยนะครับองค์สวยนะครับ สนใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับต่อไปนะครับพิมพ์ฐานแต้มอีกองค์หนึ่งนะครับ พิมพ์ฐานแต้มจะมีสององค์นะครับ อี พี นี้นะครับสนใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ ต่อไปรายการต่อไปจะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับชุดนี้แก่มวลสารนะครับแก่มวลสารนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ชุดนี้แก่มวลสารนะครับ รอยปีรอยแยกสวยงามมวลสาร ต่างๆชัดเจนครับมวลสารต่างๆชัดเจนนะครับ เนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ขอบคุณครับ